จ้ามื้อนี้เราก็สิมาขุดพ่อแม่พันธุ์ อึ่งเผาให้ลูกค้าเด้อค่ะ พ่อแม่พันธุ์ที่เรา เอาไว้ในบ่อเด้อค่ะเราขุดให้ลูกค้า นี่ค่ะ ใส่ในกล่องไว้ นี่คือตะแกรงเป็นตะแกรงที่เราเอารองพื้นไว้นะคะ ตะแกรงที่เรารองพื้นไว้สีดำๆข้อดีของเขาคือว่า อึ่งเผาเวลาเขาเหี่ยวมันสิบ่สะสมแล้วมันจะลงไปในดินหมดเลยจ้ะถ้าเป็นบ่อปูน มันสิหมักหมมค่ะมันสิมีเชื้อโรคค่ะอันนี้ค่ะเราเฮ็ดเลี้ยงแบบนี้มัน อึ่งเวลาเขาเหี่ยวไปมันสิบ่หมักหมมจ้ะ ยานเจ็บอึ่ง ขุดเบิ่งเลยเฮา เอาไว้ในนี้ จ้ะออกมาเลยจ้ะเกือบมันโดน ออกมาเลย เหนียวเลยมา มันแข็งแรงค่ะอึ่งยังแข็งแรงอยู่ เกือบโดน ค่อยๆพีไปเดี๋ยวมันสิโดนอ้าว โดนวะเนี่ย จ้ะ นี่กองไป ตัวบักใหญ่จ้ะ ตัวบักใหญ่เขาไม่ได้ให้อาหารอิหยังเขาได้จ้ะ อยู่ในนี้ ไม่ได้ให้อาหารใส่กล่องไป ตะแกรงยังดีๆอยู่ตะแกรง โดนไหมเนี่ย มาแล้ว อันนี้ขนาดเท่า เป็นดินร่วนนะจ๊ะ เป็นดินร่วน ระยะเวลาโดนดินมันก็ยังแข็งอันนี้ขนาดเป็นดินร่วน ฝนตกใส่ตลอด ห้องขุดหยาบจะหน่อย นี่คือดินร่วน ยานโดนน้องบลูอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยานโดนเขาซับแห้ง ใส่กองไป บ่ออึ่ง ขนาดความกว้าง5 คูณ 5 คูณ 3ค่ะอันนี้บ่อเฮา ใส่ดินร่วนลงไปประมาณ30 เซนเลยค่ะ บ่ออึ่งเผาเฮา ใส่ดินร่วนลงไปประมาณ30 เซน สังเกตเด้อจ้ะว่าของเฮามันสิบ่มีดินทรายข้อดีคือดินร่วนอึ่งลูกอึ่งบ่ว่าจะเป็นลูกอึ่งพ่อแม่พันธุ์อยู่ได้ ดีค่ะเพราะว่าเวลาเขากินอาหารหยังไป มันสิบ่ได้ค้างอยู่ในท้องถ้าเป็นดินทรายมันก็สิค้างให้อึ่งท้องอืด ระบบขับถ่ายลำบากอหย่างประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นดินร่วนแบบนี้ค่ะ เนาะ ข้อดีของดินร่วน เป็นอย่างเฮาคือจังเน้นแท้คือว่าให้ใส่แต่ดินร่วน ดินทรายบ่ค่อยแนะนำปานใด ดินทรายคือเอามา ไว้อนุบาลนะได้อยู่แต่ว่าให้เขาอยู่ตลอดไปนะบ่ได้จ้ะบ่แนะนำ นี่คือดินร่วนล้วนๆเลยจ้ะ เนาก็ขุดขุดมา หลายแล้วค่ะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วค่ะเนี่ย2 ชั่วโมง ได้จำนี่แหละค่ะเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย นี่คืออึ่ง อันนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะเกือบ2 ชั่วโมงเนาะเกือบ2 ชั่วโมงเขาก็ได้เป็นอึ่ง อึ่งเผาเฮาพ่อแม่พันธุ์ได้หมดจ้ะ พ่อแม่พันธุ์ได้หมดจ้ะ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้เด้อจ้ะลูกค้าสั่งไว้ เขาก็มาขุดให้ลูกค้าที่เฮาเอาไว้ในบ่อที่เฮา เอาไว้พักเป็นพ่อแม่พันธุ์นะจ๊ะ ทำบ่อแบบนี้จ้ะถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาในเพจดงลำดวนฟาร์มเด้อจ้ะ วิธีการทำบ่อจังได อันนี้เขาสามารถมาขุดได้เลยจ้ะถ้าเป็นบ่อแบบนี้ สามารถขุดได้ จ้ะ รอบๆบริเวณบ่อเขาด้วยจ้ะก็จะเป็นจังซี่จังซี่ อันนี้เขายังบ่ได้ขุดจ้ะยังบ่ได้ขุด อันนี้อึ่งเขาอยู่หมดค่ะอยู่แถวนี้มีหมดอึ่งนี่ กันซับเขา บ่อันมันมีหมดแหละแถวนี้ว่าเขาบ่อยากขุดเดี๋ยวจะไปซับเขาเขาขุดเอาบริเวณที่จำนั้น เขาขุด นั่นเอาไม่เล่าไม่เล่า ไม่เล่า ค่ะอันนี้คือขอสรุปเลยนะคะว่าวิธีการทำบ่อพ่อแม่พันธุ์ให้เฮาเฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะแล้วก็ล่องด้วยตะแกรงแบบนี้เด้อจ้ะตะแกรงแบบนี้ ในการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เด้อ ค่ะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่เขามาชมเขามา เบิ่งคลิปของดงลำดวนฟาร์มเด้อจ้าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ แล้วก็กดติดตามนำเด้อจ้า จังเดี๋ยวอันอีกมีเวลาอีกคลิปหน้าสิมาไทยทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าขอกล่าวลาแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ